สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว One Piece Card Game กันอีกครั้งนะครับผม กลับมาพบกับผมเทอร์โบจากช่อง Turbo on Board กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็ยังเป็นคลิปที่เอามารีวิวแกะกล่อง Starter Deck เช่นเดิมนะฮะกว่าจะได้แต่ละคลิปนี่ Starter ใหม่ก็กำลังใกล้จะออกแล้วนะ ยังไงติดตามไว้ก่อนนะครับผม จะเร่งทำคลิปให้มันเร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะ จะเป็น
Wow.
deck ของคอกคไดหรือในธีมเจ็ดเทพโจรสลัดนะฮะ ST ศูนย์ สาม นะ
<laughs> まあ何とでも呼ぶがいい。とにかくこの国で暴れてくれるな、海賊どもよ。
จะเป็นแนวสาย control ฮะ สาย control คืออะไรก็คือการเข้าปั่นป่วนคู่ต่อสู้จากความสามารถนะฮะ ซึ่งสีฟ้าเนี่ยจะเน้นการที่นำ character ของศัตรูเนี่ยกลับขึ้นมือนะฮะ เนี่ยเรียกได้ว่าปั่นป่วนน่าดูนะฮะ อุตส่าห์ลงมาไว้แล้ว แล้วโดนเอากลับขึ้นมือต้องลงมาใหม่ แล้วกว่าจะได้ตีก็ต้องผ่านไป turn นึงอะไรประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันว่าจะมีการ์ดอะไรกันบ้าง อันนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ นี่คือหน้ากล่องนะฮะ เป็น ST ศูนย์ สาม นะ เป็นรูปของมิสเตอร์คอคไดนะฮะ ST ศูนย์ หนึ่งถึงศูนย์ สี่ ก็จะเหมือนกันหมดนะ ภายในกล่องก็จะมีนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือ ผมไปเร็วๆเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างซ้ำไปซ้ำมานะฮะ แล้วด้านหลังของคู่มือมันจะเป็น playmat นะครับ ประมาณนี้ เหมาะสำหรับมือใหม่ นี่ครับ การ์ด ST ศูนย์ หนึ่งถึงศูนย์ สี่ จะประกอบไปด้วย Leader นะฮะ ใบหนึ่ง การ์ดเล่น ห้าสิบ ใบ แล้วก็การ์ดด้งจำนวน สิบ ใบนะครับเดี๋ยวผมเปิดดูเลย ขอเริ่มจากกองคอคไดก่อนแล้วกัน นี่นะครับ Leader คอคไดหน้าตาดูดีนะฮะ Starter ST ศูนย์ หนึ่งถึงศูนย์ สี่ ลูฟี่ กัปตันคิด คอคไดแล้วก็ Kaido Leader จะเป็นการ์ดฟอยล์นะฮะ แตกต่างกับ
Wow.
โอ พี ศูนย์ หนึ่ง ที่ Leader ในในชุดนั้นอ่ะ มันจะไม่เป็นการ์ดฟอยล์ค่อนข้างน่าสะสมเลยนะ และจะบอกว่าตอนเนี้ยวันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ย Starter Deck เนี่ยแม่งหมดเกลี้ยงเลยฮะท่านผู้ชม หลายๆการ์ดหลายๆเกมนะ Starter Deck ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ แต่ One Piece Card Game เนี่ย Starter Deck ราคาขึ้นนะฮะ เป็นเท่าตัวเลย นี่นะฮะ มาดูความสามารถกัน เป็น Leader สีเดียวนะ เลยจะมีค่า life อยู่ ห้า เต็มนะฮะ power ห้าพัน ความสามารถของ Crocodile ก็คือใช้ได้ใน main phase และใช้ได้แค่ turn ละหนึ่งครั้ง ทำการลบด้ง สี่ ใบ จากนั้นนำ character ที่มีค่าร่ายห้าหรือต่ำกว่ากลับขึ้นมือของเจ้าของนะฮะ พูดถึงในส่วนแรกก่อนการลบด้งคืออะไร การลบด้งก็คือการเอาด้งที่อยู่ในสนามเราที่ไม่ใช่ในด้งด้ง deck อ่ะไม่ว่าจะเป็นใน cost area หรือด้งที่ติดอยู่กับ character นะฮะกลับเข้าไปในด้ง deck จำนวน สี่ ใบ และไม่สนสภาพเลยนะ ถ้าอยู่ใน cost area เป็นสภาพ rest ก็เอากลับได้ อยู่ติดกับตัว character ที่ตีไปแล้วก็เอากลับได้นะฮะนั่นหมายความว่าเราสามารถเอาด้งที่ใช้งานแล้วกลับเข้าไปในด้ง deck ได้ เพื่อใช้เปิดความสามารถของคอคไดตัวนี้นะ
Yeah.
ฟังดูโอเคนะฮะ แต่เหมือนเป็นการกู้ใช้พลังงานในอนาคตนะเพราะว่าไอ้ด้งที่กลับไปสี่ใบนั้นอ่ะมันก็ต้องเอามาเติมใหม่ใน turn หน้า ซึ่งมันจะเติมได้แค่ทีละสองดังนั้นเนี่ยกว่ามันจะกลับมาเท่าเดิมก็ต้องผ่านเวลาไปสอง turn พูดถึงความสามารถนะฮะเมื่อเราเก็บด้งสี่แล้ว เราเอา character หนึ่งใบนะที่ค่าร่ายต่ำกว่าลงมาขึ้นมือเจ้าของง่ายๆเลยแต่นั่นหมายความว่าเราเอา character ที่เป็นฝั่งเรากลับขึ้นไปได้อ้าวพี่ครับเราจะเอา character เรากลับไปขึ้นมือทำไมอ่ะบางทีเราอาจอยากจะเอาตัวที่เราใช้ความสามารถไปแล้วกลับขึ้นมือมาแล้วลงมาเพื่อใช้ความสามารถอีกอย่างนี้ก็ได้ก็ผ่านกันไปกับ Leader Crocodile นะฮะต่อมาการ์ด เอส อาร์ นะครับอาจจะยังเป็น Crocodile อยู่เหมือนเดิมอ่ะเป็น เอส อาร์ จำนวนสองใบนะครับตัวนี้จะเป็น blocker นะมีค่าร่ายห้า power หกพัน แล้วก็ยังมีความสามารถอยู่ต้องมีหนึ่งด้งติดอยู่นะฮะแล้วก็เมื่อบล็อกจะสามารถนำ character บนสนามที่มีค่าร่ายสองหรือต่ำกว่านะฮะกลับไปอยู่ใต้ deck ของเจ้าของซึ่งถือว่าโอเคนะการเอากลับไปใต้ deck อ่ะจะทำให้เขาไม่สามารถกลับมาร่ายใหม่ได้หรือจะใช้ความสามารถของการ์ดนั้นได้อีกอารมณ์คล้ายๆกับลงไปในกองทิ้งอ่ะแต่นี่ลงไปใต้ deck ชีวิตจริงอ่ะกว่าคุณจะไปจั่วการ์ดที่อยู่ใต้ deck ได้อ่ะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่ข้อเสียคือค่าร่ายมันแค่สองตัวเลือกเราจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะมันจะเป็นพวก blocker เล็กๆน้อยๆหรือเจวเวลรี่บอนนี่อะไรแบบนี้นะฮะและต้องติดด้งด้วยถ้าไม่ติดด้งแล้วไปบล็อกเนี่ยใช้ความสามารถไม่ได้นะฮะก็จะได้บล็อกตามปกติอย่างเดียวอันนี้ครับเป็นเก็กโคโมเรียจ่ายสี่นะครับมี power ห้าพัน อย่างดีที่มีการ์ดนะฮะแล้วมีความสามารถ on play นำ character นะฮะสูงสุดหนึ่งใบก็คือหนึ่งใบนั่นแหละที่มีคุณสมบัติเจ็ดเทพโจรสลัดหรือกลุ่มโจรสลัดทิลเลอร์บาร์กนะฮะที่มี cost สี่หรือต่ำกว่ายกเว้นตัวเก็กโคโมเรียเองหรือการ์ดอื่นที่ชื่อเก็กโคโมเรียกลับขึ้นมือไม่ได้นะครับอ่ะให้ได้มาสองใบนะครับถือว่าเป็นการ์ดดีไหมผมว่าโอเคนะลงมาแล้วเราได้เติมมือใบหนึ่งเอาว่าง่ายๆต่อมาเป็นของดีของเด็ดฮะจูราคีนมีฮอกนะครับผมอ่านผิดหรือเปล่าขอโทษด้วยนะมีค่าร่ายสี่ power ห้าพัน นะฮะเอฟเฟกต้องติดก่อนหนึ่งด้งเมื่อโจมตีเราจะสามารถจั่วการ์ดได้สองใบแต่ต้องทิ้งการ์ดลงไปสองใบนะฮะนั่นก็คือเราไม่ได้การ์ดในมือเพิ่มนะแต่คือเราได้เปลี่ยนการ์ดในมือฮะเราจั่วมาสมมุติเรามีการ์ดในมืออยู่ห้าใบใช่ไหมเราจั่วมาสองก็จะกลายเป็นเจ็ดนะฮะแล้วเราก็เอาเลือกจากในเจ็ดใบนั้นน่ะทิ้งลงไปสองใบมันก็จะกลับมาเหลือห้าใบเท่าเดิมทีนี้ทำไมมันถึงเป็นการ์ดดีการ์ดเด็ดประจำ deck นี้คือมันมีค่าเคาน์เตอร์หรือค่าการ์ดอยู่ สองพัน เลยนะฮะถือว่าสูงเลยทีเดียวนั่นคือเอามาโจมตีกดดันศัตรูก็ได้มาเปลี่ยนมือเรานะฮะก็ได้แล้วก็เอามาพร้อมเอามาการ์ดก็ได้นะครับเป็นใบที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยทีเดียวต่อมาครับจะเป็นการ์ดที่คนนำมาใช้แข่งไม่บ่อยนะแต่เป็นการ์ดที่เรียกได้ว่าเออมีสีสันดีนะครับก็คือเจ้าเซนโตมารุนะครับผมร่ายสามมี power สี่พัน นะครับมีความสามารถติดหนึ่งด้งใช้งานได้เฉพาะใน main phase และได้ turn ละหนึ่งครั้งจ่ายสองด้งนะฮะจากนั้นจะสามารถเลือกการ์ดแปซิฟิต้าจากใน deck เรานะลงมาในสนามได้เลยลืมบอกไปต้องมีค่า cost สี่หรือต่ำกว่าความเด็ดดวงของความสามารถเจ้าเซนโตมารุก็คือมัน search การ์ดจากใน deck เราฮะซึ่งตอนนี้มีไม่กี่ใบเลยฮะที่มีแค่สองใบอะก็คือ ซีซ่านะฮะจาก โอ พี ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เจ้าเซนโตมารุตัวนี้เนี่ยใช้ความสามารถปุ๊บหยิบการ์ดจากในกองเราลงมาดีนะฮะไม่ได้เอามาจากในมือถ้าเอาจากในมือเราจะเสียมือใช่ไหมฮะแต่ในกองเนี่ย search ได้เลยและจะทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าการ์ด life ของเราอะเรียงเอาไว้อยู่อะมันมีใบอะไรบ้างถ้าคุณนับเก่งนับเป็นนะครับง่ายๆฮะคือเราเช็ค deck ได้อะการที่เราจะหาแปซิฟิต้าแล้วก็เช็ค deck ไปในตัวเลยเออการ์ดใบไหนของเราขาดอยู่สมมุติไอจุลคินมิฮอกเราหายไปสองใบนั่นหมายความว่ามันต้องไปอยู่ใน life ของเราสองในห้านั้นอะไรประมาณนี้นะฮะและมันใช้ได้ทุก turn ถ้าเกิดเซนโตมารุเราตัวเนี้ยไม่ตายเนี่ยเราก็เรียกไปเรื่อยๆเลยเรียกไปเรื่อยๆติดหนึ่งด้ง tap สองเท่ากับว่าเราจะเสียด้งไปสามแต่ต้องระวังถ้าเราเอาเซนโตมารุไปตีเมื่อไหร่มันจะกลายเป็นเป้านะฮะเพราะว่าศัตรูของเราเนี่ยจะมาโจมตีเซนโตมารุเราแน่นอนเพราะว่ามันจะขุดแปซิฟิต้ามาเรื่อยๆนะครับต่อมาเป็นมาเชลดีทีนะฮะตอนนี้จะยังเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดอยู่นะไล่สี่มี power สี่พัน ดูน้อยๆนะฮะแต่ความสามารถดีก็คือเมื่อลงมาในสนามหรือ on play นี่เองจะสามารถเลือก character ที่มีค่าร่ายสามหรือต่ำกว่ากลับขึ้นมือเจ้าของการ์ดลงทีชมาปุ๊บอ้าวดีดกลับเลยแต่ข้อเสียคือคุณต้องระวังแบบพวกตัว deck สีแดงอ่ะที่หรือ deck อื่นๆอ่ะที่มีมี skill rush นะฮะถึงแม้เราจะดีดขึ้นไปใช่ป่ะแต่พอกลับไป turn เขาอ่ะเขาลงมาแล้ว rush ก็ตีเราได้เลยเหมือนเดิมอยู่ดีเพียงแค่เขาจะเสียค่าด้งนะครับก็เป็นตัวป่วนของศัตรูนะจะมาพัด blocker กลับไปเพื่อโหมโจมตีไปก็ได้นะฮะอ่าแล้วแต่สถานการณ์ต่อมาจะเป็นอีเวนต์นะครับโอ้อันนี้ได้สี่เลยทีเดียวอันนี้จะเป็น Sable นะฮะใช้ได้ในเฉพาะ main phase ของเราเลือก character หนึ่งใบที่มีค่าร่ายเจ็ดหรือต่ำกว่ากลับขึ้นมือเจ้าของการ์ดนะฮะเรียกได้ว่าหนักเลยทีเดียวนะฮะค่าร่ายเจ็ดเนี่ยโอ้โหแทบจะหลายตัวเลยแหละแต่ข้อเสียคือจะมี cost สูงหน่อยคือสี่แต่มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมี trigger นะฮะพอเปิดปุ๊บ trigger ใช้ความสามารถของการ์ดนี้เลยโอ้โหไม่ต้องร่ายนะฮะถ้ามันอยู่ใน trigger เนี่ยถือว่าโอเคเลยแล้วก็พัด cost สูงกลับไปได้เนี่ยแล้วศัตรูก็ต้องลงมาใหม่สมมุติพัดค่าร่ายเจ็ดของศัตรูกลับไปโอ้เขาก็ต้องร่ายเจ็ดเสียด้งลงมาอีกอ่ะพัดไอ้อย่างนี้ก็ได้ไอ้ตัวที่เป็นคิดสีของสีเขียวที่เป็น blocker คิดค่าร่ายเจ็ดอ่ะโอ้โหถือว่าโอเคเลยนะฮะต่อมาจะเป็นอีเวนต์นะครับอันนี้ deck นี้จะอีเวนต์เยอะหน่อยจะเป็น Touchpad Cannon หรือฝ่ามืออุ้งหมีนะฮะใช้ใน turn counter ของศัตรูนะฮะนำ character ที่มี cost สามหรือต่ำกว่ากลับขึ้นมือเจ้าของขึ้นมือเหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไรมากตีมาเอาค่าร่ายสามตีมาเราใช้ใบนี้สวนไปเขากลับขึ้นมือไปเลยส่วน trigger ก็มีเหมือนกันก็เหมือนกับเทคปกติเลยนะฮะเอาค่าร่ายสามกลับขึ้นมือเจ้าของถือว่าดีไหมก็โอเคแต่ว่าค่าร่ายสามเนี่ยมันค่อนข้างจำกัดจำเขียดนะครับถ้าเขาเอาค่าร่ายสูงๆตีหรือช่วง late game เนี่ยมันก็อาจจะไม่มีประโยชน์ได้เลยนะใบนี้ต้องระวังนะฮะอีเวนต์อีกสองใบของ deck นี้นะฮะอันนี้ค่อนข้างดีเลยเป็นเมโลมิโลค่าร่ายสองใช้ในการเคาน์เตอร์ของ turn ศัตรูนะฮะเลือก leader หรือ character ของเราหนึ่งใบนะฮะจะบวก power ไป สี่พัน จากนั้นถ้าเรามีการ์ดในมือสามใบหรือต่ำกว่าเราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นหมายความว่าสมมุติเรามีการ์ดอยู่ในมืออยู่สี่ใบนะฮะศัตรูโจมตีมาเรา tap สองด้งใช้เมโลมิโลใบนี้มันจะเหลือการ์ดในมือแค่สามใบเมโลมิโลถือว่าเราใช้ไปแล้วเหลือสามใบปุ๊บ character หรือ leader เราจะบวก power สี่พัน จากนั้นจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบแต่ไอที่บวก power สี่พัน อ่ะจะได้แค่ battle เดียวนะฮะไม่บวกทั้ง turn นะแล้วก็จะเป็นการ์ดด้งสิบใบอ่าด้งธรรมดานะฮะหลังขาวจบไปแล้วหนึ่งกองต่อไปเป็นกองที่เป็นเจ้าโดฟามิงโก ระดับ เอส อาร์ นะฮะ อ่า เป็นการ์ดฟอยล์นะฮะ นั่นหมายความว่า เอส อาร์ ของ deck นี้ก็จะเป็นคอคไดกับโดฟามิงโกนะครับผม ค่าร่ายสูงเลยทีเดียว ค่าร่ายถึง เจ็ด เลยนะฮะ และมี power ก็ค่อนข้างสูงแหละ เจ็ดพัน ความสามารถของโดฟามิงโกคือเมื่อลงมาในสนามหรือ on play นะฮะนำ character หนึ่งใบที่มีค่าร่าย เจ็ด หรือต่ำกว่ากลับขึ้นมือเจ้าของการ์ดก็เป็นอะไรที่ดีนะฮะเขาลง เจ็ด มาเราลง เจ็ด เราสวนกลับไป อ้าวกลายเป็นว่าศัตรูของเราลง เจ็ด ตะกี้มาฟรี แต่เราได้ตัว character ที่ค่ายืน power เจ็ดพัน ลงมายืนในสนามนะฮะอะไรประมาณนี้ป่วนนะฮะถือว่าป่วนได้ดีเลย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องยก เจ็ด เสมอไปนะฮะเราจะไปยกยก blocker ที่มีค่าร่ายห้าก็ได้ก็แล้วแต่เราในจังหวะที่เราจะโจมตีสวนอะไรอย่างนี้นะฮะต่อไปเป็นการ์ดวานิลานะฮะได้ถึง สี่ ใบจะเป็นลูกชายของหนวดขาวนะฮะตามที่เขาอ้างนะไม่รู้จริงหรือเปล่าวีวิวนะฮะค่าร่ายสาม power ห้าพัน มีการ์ด หนึ่งพัน ไม่มีอะไรนะครับง่ายๆ ต่อมายังเป็นวานิลานะฮะเป็นจินเบร่ายสอง power สี่พัน แล้วก็การ์ด หนึ่งพัน ได้สี่ใบ สิ่งดีของที่เป็นการ์ดวานิลาก็จะคือเขาจะมีค่าละไอ้ค่า power สูงกว่าปกตินิดนึงก็คือ หนึ่งพัน นะฮะ อย่างเงี้ยฮะ ถ้าการ์ดอื่นถ้ามีความสามารถร่ายสอง power ก็จะอยู่ที่ สองพัน สามพัน อะไรอย่างนี้ แต่อย่างเงี้ยเป็นวานิลาก็จะ สี่พัน ไปเลย อ่ะได้สี่ใบ ต่อมาทันสกาลอนะฮะร่ายหนึ่งน่ะแน่นอนร่ายหนึ่ง power หนึ่งพัน เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากจะเป็น blocker นะฮะ อย่างดีที่มี blocker มาให้ ต่อมาเป็นคุมะนะฮะร่ายสองมี power สามพัน แต่ว่าจะมีนะความสามารถเมื่อลงมาในสนามเปิด top deck สามใบนะฮะ แล้วก็เรียงลำดับได้ตามใจชอบ แล้วก็แปะกลับไปบน top deck หรือถ้าไม่พอใจทั้งสามใบเลย เราเรียงแล้วก็ใส่ไปใต้ deck ก็ได้นะฮะ แล้วแต่เรา ก็เอาไว้ให้รู้อนาคตนะครับว่าต่อไปเราจะจั่วได้อะไร แล้วก็มี trigger นะฮะ โอเค ค่อนข้างโอเคเลยมี trigger ก็คือเมื่อเปิด trigger มาปุ๊บจาก life จะได้ลงมาในสนามเลยนะฮะ แล้วก็ได้ใช้ความสามารถด้วยก็คือเปิด top สามเรียง แล้วก็แปะไว้ด้านบนหรือจะไปใต้ deck ต่อมาท่านมหาเทพบากี้นะฮะ ค่าร่ายหนึ่งแต่เป็นวานิลานะฮะ เลยมี power ถึง สามพัน อ่ะ มีค่าการ์ด หนึ่งพัน ต่อมาเป็นแปซิฟิต้า ต้องระวังนะครับ อันนี้คือข้อควรระวังเลย ผมจะบอกว่าทำไมต้องระวัง อ่ะ อย่างเช่นคูมะที่ผมบอกไปตะกี้ใบเนี้ยคือคูมะนะครับที่เป็นตัวจริง แต่เนี้ยจะเป็นหุ่นยนต์เป็นแปซิฟิต้านะฮะ ค่าร่ายสี่ power หกพัน เออพี่เทอร์โบครับก็ไม่เห็นมีอะไรต้องน่ากลัวนี่ ชื่อต่างกันแล้วทำไม ไอเนี้ยนะสิครับ มันไปเกี่ยวข้องกับความสามารถของเซนโตมารุนะครับ อ่าจำได้ใช่ไหมเซนโตมารุอ่ะถ้าใช้ความสามารถของเขาอ่ะจะเรียกแปซิฟิต้าจากในกองลงมาในสนามได้ ก็คือเซนโตมารุมีหน้าที่เรียกแปซิฟิต้าตัวนี้ แต่ไม่สามารถเรียกคุมะตัวนี้ได้ มันจะเป็นที่ปวดหัวหน่อยถ้าใครไม่ได้ดูการ์ตูนมานะฮะ แล้วจะไม่รู้ว่าโอ้ไอตัวใช้มืออุ้งมือหมีเนี่ยเขาเป็นคุมะตัวจริง ไอแต่อย่างเงี้ยมีควันออกปากเป็นแปซิฟิต้านะครับเขาเป็นหุ่นยนต์ก็จำไว้นะฮะเซนโตมารุเรียกตัวที่เป็นหุ่นยนต์นะฮะที่หรือชื่อแปซิฟิต้านั่นแหละ ซึ่งใส่มาถึงสี่เลยนะครับแปซิฟิต้าต้องใส่เยอะๆแหละครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราไปใส่น้อยแล้วมันไปอยู่ใน life หมดเนี่ยเซนโตมารุ tap สองด้ง จ่ายไปแล้วเปิด deck ออกมาไม่มีปาซิฟิต้าอ้าวกรีดเลยเสียด้งฟรีนะฮะ สุดท้ายครับ สี่ ใบเป็นโบอาแฮนค็อกนะฮะ ค่าร่ายสาม power หนึ่งพัน แน่นอนฮะ เป็น blocker อ้าวทรัฟฟัลการ์ลอดีกว่าสิค่าร่ายแค่ หนึ่ง เอง นี่ครับทันฟังการอมีค่าร่ายหนึ่ง แต่ว่าโบอาแฮนค็อกจะมีค่ากาพันหนึ่งนะครับทันฟังการอไม่มี แล้วก็มี trigger ถ้าจับจาก ride เป็นโบอาแฮนค็อกสามารถนำลงมาได้เลย ไม่ต้องจ่ายค่าร่าย ลงมาปุ๊บกลายเป็น blocker ได้เลย เพราะมันจะ trigger ลงมาแบบตั้งนะฮะหรือ active นั่นเอง ก็เซอร์ไพรส์ศัตรูได้ดี ถ้าเขาแบบคำนวณมาแล้วอ่ะตีพอละสามตัวตีปุ๊บ life หมดแน่นอนอ้าวเปิดเราเปิดออกมาเป็น trigger ลงบาอูอาแฮนค็อกเอามาบล็อกได้ฟรีๆไปเลย ประมาณนี้จบแล้วนะฮะสำหรับ deck สีฟ้าจะเห็นว่ามันเน้นเอา character นะครับไม่ว่าจะของเราหรือของศัตรูแหละแต่ส่วนใหญ่จะเอาของศัตรูเนี่ยกลับขึ้นมือ จะมีเป็นคอกไดนะฮะที่เป็น เอส อาร์ นำกลับเข้าไปใต้ deck ต้องระวังนิดนึงนะฮะอย่าจำสับสนอันไหนเอาขึ้นมืออันไหนเอากลับลงใต้ deck ยังไงใครมีไอเดียอะไรในการจัด deck สีฟ้าเนี่ยยังไงแชร์กันได้คอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนี้นะฮะเพราะว่าช่วงเนี้ย meta ค่อนข้างจะเป็นสีเขียวหรือสีม่วงหรือแดงเขียวนะฮะยังไม่ค่อยเห็นสีฟ้าจะเป็นแชมป์เท่าไหร่มีแต่มีน้อยพูดอย่างนี้แล้วกันอันนี้พูดตามความจริงใครเซียน deck ฟ้าเนี่ยแนะนำการจัดมาหน่อยแล้วกันนะฮะเอา starter deck ไป combo บวกกับ โอ พี ศูนย์หนึ่ง ใบไหนให้เกิดประสิทธิผลสูงสุดหรือมี combo อะไรเม้นมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะจะเป็นพระคุณมากยังไงวันนี้ Turbo on Board ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับผมกระซิบบอกเบาๆว่าเดี๋ยวจะมีร้านการ์ดของผมเปิดแล้วยังไงถ้าเปิดแล้วมาแวะเยี่ยมเยียนกันได้นะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆที่แจกของรางวัลหรือสิทธิ์แลกซื้ออะไรเยอะแยะเลยนะฮะติดตามเพจ Turbo on Board ได้นะฮะหรือจะ Subscribe Channel YouTube นี้ไว้ก็ดีเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามหรือกิจกรรมที่บอกไปไม่กักของแน่นอนร้านผมได้ของดีอะไรมาแจกผู้เล่นเต็มๆก็อยากให้ทุกท่านได้มาเล่นการ์ดอย่างมีความสุขกันติดตามเพจไว้เดี๋ยวเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวแจ้งไว้ในเพจวันนี้ขอบคุณผู้ชมทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามรับชมกันย้ำอีกทีกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยใคร sub เยอะๆไลค์เยอะๆเนี่ยผมอาจจะแจกของดีแจกอะไรตอนผมเปิดร้านแล้วก็ได้นะอ่ะยังไงก็ติดตามกันดูขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย